ชาวราศีสิงห์ทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรา วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังกันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการเงินโชคลาภรวมไปถึงในด้านของความรักว่าเป็นอย่างไร ท่านก็สามารถรับฟังกันได้ เพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตของตัวเรา เราจะได้รู้ทันว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีเราจะได้เตรียมพร้อม และเราจะได้วางแผนรับกัน ส่วนอันไหนที่ดีก็จงเปิดรับไว้หรือว่าเปิดโอกาสรับไว้ คำทำนายที่ดีๆเอาไว้ด้วยและถ้าหากว่าในช่วงบางตอนสิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็สละทิ้งไว้การฟังนั้นก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟัง วันนี้เราก็จะมาพูดถึงดวงชะตาราศีของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้จะมีพลังดึงดูดเอาแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา และวาสนาดวงชะตาของท่านนั้นในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้น จะมีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ตัวของท่านนั้นมีความประทับใจเกิดขึ้นอีกด้วยช่วงนี้ดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้ายกันหลายดวงเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 4 ของเดือนธันวาจะมีดาวพระเกตนั้นเข้าสู่ในราศีตุลจึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้น ได้มีโอกาสที่จะทำอะไรจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้น อยู่ใน เกษตราธิบดีหรืออยู่ในภพพันธุ อันนี้ก็หมายความว่าตัวของท่านจะมีโชคมีลาภมีหลักทรัพย์ที่มั่นคง จะนำพาให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความสุขมากขึ้นและหลังจากนั้นดวงดาวต่างๆก็จะมีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนกันอีกเช่นเดียวกันก็จะแสดงว่าท่านที่เคยมีอุปสรรคในเมื่อครั้งก่อนนั้น ตัวของท่านก็จะเบาบางลงหรือจะไม่มีเกิดขึ้นกับตัวท่านสิ่งที่ค้างค้างอยู่ในเมื่อก่อนนั้น ก็จะคลี่คลายหายไปรวมทั้งท่านที่มีหนี้มีสินในช่วงก่อนนั้นก็จะละลายหายไปด้วยท่านจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาโปะหนี้โปะสินในช่วงนี้จะทำให้ตัวท่านนั้น มีรายรับมากขึ้นในช่วงนี้แต่ท่านก็จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นอีกเช่นเดียวกันก็ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอถือว่าชาวราศีสิงห์นั้น ท่านจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินในช่วงนี้ เงินของท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาทางนั้นรวมถึงโอกาสดีๆตัวของท่านนั้นก็จะมีดีเข้ามาหาในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะมีกำไรอีกเช่นเดียวกันท่านจะเริ่มต้น ทำธุรกิจใหม่ๆก็จะดีโดยภาพรวมท่านจะได้รับโชคก้อนใหญ่ในช่วงของปีเก่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้อีกด้วย ในด้านของการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีทั้งนั้นท่านจะมีงานที่ดีบางท่านนั้นจะได้งาน ที่เรียกว่าไม่เคยคิดมาก่อนงานดีเงินก็ดีมีตามมา เพราะฉะนั้นในเรื่องดวงชะตาราศีของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนธันวาช่วงปลายๆนี้จะมีโอกาสทองเข้ามาหาท่านอย่างมากมาย ท่านจะจับของขวัญก็จะได้ของที่ดีๆมีหน้ามีตาดวงของท่านนั้นนำพาให้อยู่ในจุดยืนที่ดี แต่ถ้าหากว่าท่านเป็นเจ้านายเขาในช่วงนี้ท่านก็จะต้องมีรายจ่ายอยู่บ้าง บางท่านก็ต้องไปซื้อของขวัญแจกลูกน้องหรือว่าจัดงานกินเลี้ยงเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อันนี้ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้าง บางท่านก็ไปซื้อของขวัญและบางท่านก็มีอั่งเปา ให้กับลูกน้องในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นของธรรมดาเป็นของที่เรียกว่าไม่มากเกินไปบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านก็มีอยู่แล้วในช่วงนี้ในเรื่องการเงินการทองก็ถือว่าท่านมีไม่ขาดมือ ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นในช่วงของเดือนธันวาคมทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นบางท่านที่ไม่มีงานในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าต่อจากนี้ไปท่านจะมีงานที่ดีจะมีเพื่อนฝูงหรือว่ามีญาติพี่น้องนำพาให้ท่านได้ทำงานอย่างมีชื่อเสียงงานดีเงินก็มีตามมาจึงทำให้ครอบครัวของท่านนั้นไม่มีความวุ่นวายท่านจะมีความสุขมีความสนุกสนานอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่5 จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีมังกร อันนี้ชาวราศีสิงห์ก็มีความ แต่มีความตื่นเต้นและมีความสง่าในเรื่องของการทำมาหากินดวงชะตาของท่านนั้นก็อยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะลงทุนอะไรก็จะเหมาะกับการค้าขายหรือว่าท่านจะทำการเกี่ยวกับเกษตรกร อันนี้ก็ถือว่าดีดวงของท่านนั้นจะนำพาให้ท่านหาเงินหาทองได้ง่าย ท่านจะหาเงินหาทองได้ง่ายกว่าเดือนที่แล้วนั้น เรามาพูดถึงเดือนที่แล้วที่ผ่านมาการเงินการทองก็ไม่ดีหยิบจับอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอทำงานก็โดนเอารัดเอาเปรียบท่านจะทำอะไรก็มีคนรังเกียจรังงอในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่านนั้นไม่ดีแต่ต่อจากนี้ไปจะกลับ จากหน้ามือเป็นหลังมือดวงท่านจะดีอย่างเห็นได้ชัดให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองท่านจะทำอะไรก็จะมีผลดี จะมีคนคอยให้การสนับสนุนท่านโดยแล้ว ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้กำลังใจท่านแต่มาช่วงของวันที่16จะมีดาวพระอาทิตย์นั้น เข้าสู่ในราศีธนูอันนี้จะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้น ต้องระมัดระวังไว้บ้างในเรื่องของการงานที่ท่านทำในช่วงนี้อาจจะมีการติดขัดหรืออาจจะมีการไม่ลงรอยไม่ลงตัวทำแล้วต้องเอามาทำอีกเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเอาไว้จะเป็นการดีถ้าหากว่าเราใช้ลูกน้องก็ให้ท่านคอยดูแลให้ดีมิฉะนั้นอาจจะทำงานให้งานของเรานั้นเสียตัวของท่านก็จะเสียชื่อเสียเสียงอีกต่างหากในช่วงนี้ท่านระวังเอาไว้ในช่วงของวันที่16ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนูชาวราศีสิงห์นั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองอีกเช่นเดียวกันในท่านระวังไว้อาจจะมีการหล่นหายหรือว่าจะมีการหลงหลงลืมลืมเอาไว้ที่ไหนอันนี้ให้ท่านระวังไว้บางสิ่งบางอย่างเราคบใคร เพื่อนที่อยู่ใกล้ตัวอีกเช่นเดียวกันเขาอาจจะคิดไม่ซื่อกับเรา จะทำให้เรานั้นต้องเสียเงินเสียทองบางสิ่งบางอย่างนั้นให้ท่านระวังไว้ จะเป็นการดีในช่วงของปลายเดือนธันวาติดต่อกับเดือนมกราคมทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์นั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ให้ดีแต่มาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 30 จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกุม อันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้นได้มีโชคมีลาภอีกครั้งในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไร ก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอดวงของท่านจะโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด การงานก็ถือว่าดีจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานหนักมีทั้ง งานเบางานเล็กงานใหญ่ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างไม่ว่าท่านจะรับจ้างอะไรในช่วงนี้ก็จะมีคนจ้างวานท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะได้เป็นท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีเงินมีทอง เป็นกอบเป็นกำบางท่านได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนก็มี ในช่วงนี้ถือว่าท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีรายได้เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ให้ท่าน จงขยันเข้าไว้จะเป็นการดีในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภก็ดีความรักในช่วงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัวไปได้ด้วยดี ในเรื่องของโชคลาภก็พอมีอยู่บ้างบางสิ่งบางอย่างนั้นให้ท่านลองเสี่ยงโชคดูก็ได้แต่อย่าให้มากนัก การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นถือว่าบางคนดวงดีก็ได้บางคนดวงร้ายก็เสีย เพราะฉะนั้นในท่านระวังเขาไว้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านอยากได้เงินได้ทอง ให้ท่านมันขยันทำงานก็นี่ก็ถือว่าท่านได้เงินได้ทองก็เปรียบเสมือนท่านมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันเรามีเงินมีทองเราจับจ่ายใช้สอยไม่มีการติดขัดก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านรับฟังมานี้ก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามท่านเข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อเป็นแรงใจ ให้กับผู้จัดทำรายการเราจะสรุปโดยภาพรวมให้ท่านได้รับรู้ไว้ว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือน ธันวาคมนี้ซึ่งติดต่อกับเดือนมกราคมซึ่งจะเป็นเดือนปีใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จรวมถึงในเรื่องของการงานจะมีโดดเด่นงานที่ท่านทำนั้นจะมีชื่อมีเสียงอีกต่างหากทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นการเงินก็มีเข้ามาหาท่านหลายช่องทางสรุปโดยภาพรวมแล้ว ท่านจะเป็นคนมั่งมีร่ำรวยเงินทองมีจับจ่ายใช้สอยอยากได้อะไรท่านก็จะได้ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านจงใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟัง ฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี